จ้าสวัสดีเช้า มื้อนี้เนาะ ตื่นมาตอนเช้า อากาศก็ สเย็นสบายสบายอากาศก็ คือเริ่มจะหนาวอีเช้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้อยู่นา ตื่นมาก็มาสูบเอา บรรยากาศที่สดชื่นเนาะ อากาศดีอีหลีได้ลมพัดวีวีวี อากาศบริสุทธิ์ อยู่จังหวัดมุกดาหารอากาศก็เย็นลมพัดโซยโซย พี่น้อง ได้นอนนามื้อนี้นะ ออกมาย่าง ออกกำลังกาย คิดว่าจะขึ้นไปเยี่ยมเบิ่งผักหวาน อยู่เลาะตีนภูนี้โหนาอันนี้ต่ำๆนี่ดอก มันละได้อยู่บ่ ก็เลยย่างออกมาลมพัดวีวี พี่น้องเอ้ย อากาศบริสุทธิ์อยู่ บ้านนอกบ้านนาเนาะ แห้งงันออกมาท้องไร่ท้องนานะแห้งงันบริสุทธิ์คัก เฮอหน้าหน้าแล้งเนาะ ไม่คือตอนหน้าฝน หน้าแล้งก็ เป็นแห้งแล้งแม้แต่เฟืองก็ยังหมดละ โง่ควายกิน กินหน้าพื้นหน้ามันคือว่าหั่นล่ะ ก็ไม่ไหลก็เพลอกอยู่แคบหน้าก็ได้หาได้ทางเฮอ ก็ดี เฮอหน้าให้เฮอหน้าเป็นไปนำ มีหาเฮอก็ไม่ได้กิน เฟืองกะ เบาบางไปจนแทบจะหมดละ ต่อเฟืองกะ ของใส่รถเกี่ยวเนาะ ใส่รถเกี่ยวนำ แรงคนนำ มันกะต่อเฟืองก็จนหมด ตื่นมาเมื่อเช้าปล่อยออกมา มื้อแลงไหลเฮาไปเคาะ ก็เป็นของธรรมดามันก็หมดไปเนาะ แต่ยังดี ฝนก็ได้ตกมาว่างสองมื้อนี้ก็ มีแห้งก็ คือระยะละปง คือต่อไปอยู่ดอก ก็ได้เล่มได้เก็บไป บรรยากาศท้องไร่ท้องนาลมพัดเย็นเย็นสวยๆ นี่ก็เป็นโคหมูโค โคควายเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ยามอึดยาอึดเพลือกะเกี่ยวเข้ามา ให้เพิ่นกิน อากาศยามเช้าๆหากระแจ้ง มันไปเลาะผู้ก่อน เลาะไก่ดอกเลาะแถวแคมนานี่ละพอได้แกง นี่ ควายเห็นคนก็แล่นล่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เพิ่นคู่สีบ ไปทางเรือเพิ่นก็จะไปเป็นเพิ่น ไปไป นำนาเด้อ บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา เย็นสบายสบาย ถ่ายบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้เบิ่งเด้อ ตอนเช้าๆหากระแจ้งแต่เงินยังมีทันได้จะอ้อ จะย่างขึ้นไป ตีนภูนี่เบิ่งผักหวาน แล้วพอได้แกงอยู่บ่ ย่างมาพันมาเห็นควาย เห็นควายพี่น้องนา คือเดียวนี่ละ ทางขึ้น ไปตีนภูนี่ละ ควายเพิ่นได้ปล่อยไว้อยู่ โองโหของเพิ่นเนาะ คนละฝ่าย ยังได้อยู่เด้อ ควายเพิ่นก็ยังหลายตัวอยู่ เอาไปคือพยานปัญญาเนาะ เอาอยู่ไกลๆแด่ จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อขอบคุณหวัดดีค่ะ